โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้เฮียก็มาเล่นพี่วัวเหมือนเดิมนะครับกับทุนเก้าสิบสี่บาทแล้วกันนะครับเออใครที่เอ่อยังไม่กดเข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่หลงเข้ามาใหม่นะครับเออยังไงก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือเพื่อนๆนะครับก็เฮียลงคลิปทุกวันนะครับก็ช่วงเวลาบ่ายอ่าบ่ายสองครึ่งเออก็ทุกวันนะครับมาเจอกันได้นะครับในช่อง YouTube แบบนี้นะครับมาสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่วัวเหมือนเดิมเนาะมาอะไรดีอ่ะเริ่มเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไปไม้ห้าบาทดีกว่าเออวันอาทิตย์นะครับใครที่ไม่ได้ออกไปไหนก็นั่นแหละครับเข้ากลุ่ม Telegram เข้าเถอะขอร้อง <laughs> เออมันมีแต่หน้าเดิมๆอ่ะก็อยากให้คนใหม่ๆเข้ามาบ้างนะ <laughs> ได้มาร่วมสนุกกันนะเออมาโอเคครับวันนี้วันอาทิตย์ของเราอือหือมาวันนี้วันนี้ไม่ได้มีธุระไปไหนเนาะก็วันนี้เมื่อวานมีธุระนิดหน่อยนะก็มาวันนี้เรื่อยๆแล้วกันครับเปิดมาด้วยก้อนทองสวยๆครับเจ็ดก้อนก่อนนะเอาเรื่องว่ะมาลองดูว่าวันอาทิตย์ของเราจะพอดันได้สุดประมาณไหนโอเคดอกนี้มาอีกสามมาก่อนสามร้อยเออโอ้ยพูดผิดพูดถูกไปเรื่อยเลยเนาะวันอาทิตย์ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยมาเกี่ยวอะไรกับวันอาทิตย์มันก็พูดผิดทุกคลิปเลย <laughs> เออมาไม้สิบบาทครับสามสิบรอบครับลุยโอ้โหเปิดด้วยก้อนทองมาอีกแล้วว่ะสวยๆไปสามร้อยเนาะดอกนี้อ่าโอ้โหเรียบร้อยครับเราได้เล่นไม้ยี่สิบเลยนะโอ้โหเร็วอ่ะเร็วจีเลยวันนี้อือหือยี่สิบรอบว่ายังไงเฮ้ยใช่สิบรอบเงียบกริบโอ้โหเลยยี่สิบรอบโดนโดนไปนี้โอ้โหได้อยู่ก้อนทองมายื้ออยู่ยังไงดอกนี้ยังไม่โดดด้วยเรียบร้อยครับส้มมาอีกสิบบาทลุยต่อครับมาดิมาหน่อยโอ้โหส้มมาอีกหกเอ้ยประทัดมาหกบาท <laughs> เออโอ้โหเยอะจัดๆโอเคดอกนี้ก้อนทองมาครับหกก้อนมาลุ้นหน่อยวันนี้ต้องอัดหน่อยนะเพราะว่าเมื่อวานเราเอ่อออกไปใช้เงินหมดไปหลายบาทอยู่คุณผู้ชม <laughs> มาหนึ่งพันครับดอกนี้เรียบร้อยครับมาไม้สี่สิบ
You're listening to D J P P.
ลุย ก็พอดีเมื่อวานเฮียออกไปซื้อของมาแต่งบ้านนิดหน่อย <laughs> โอ้ แต่หมดหมดแต่หมดเนี่ยไม่นิดหน่อยเลยแต่ได้ของมานิดหน่อยโอ้โหเลยเชื่อจริงๆมา ลุยต่อครับดอกนี้มานี่หูโดดแล้วนะกดไปสิบห้ารอบครับ มามาโดดตอนไม้สี่สิบนะมาลุ้นกันจะได้ตัวอะไร เปิดไปด้วยประทัดสวยๆแล้วจังหวะนี้ถุงเงินมาถุงเงินมาว่ายังไงถุงเงินมาว่ายังไงโอ้โห ยิดเข้ แปดพันครับดอกนี้โอ้โห ภาพเดิมลอยมาอีกเลยคุณผู้ชม คลิปวันก่อนอะคลิปวันไหนวะวันศุกร์หรือวันเสาร์เอ้ยวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละโอ้โหก้อนทองเอ้ยถุงเงินมาแบบนี้เหมือนกันนะ เออ โอ้ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเออ แต่นั่นก็น่าจะดูกันหมดแล้วแหละมีแต่หน้าเดิมๆอ่ะเออไม่เบื่อกันบ้างเหรอวะถามจริงๆเถอะวะ มา ไม้สองร้อย โอ้โอ้เลยเลยเลย อ่า โอเคมาครับยังอยู่กันที่ไม้สองร้อยครับมาดิ ลุยก่อนสามสิบรอบ ว่ายังไงว่ายังไงล่ะก้อนทองห้าก้อนมาอีกแล้ว เออเรียบร้อยครับขึ้นหมื่นเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหเร็วจัดเลยว่ะวันนี้เมื่อวานแบบยื้อโคตรนาน <laughs> กว่าจะได้เล่นไม้สี่ร้อยโอ้โหมา วันนี้ไม้สี่ร้อยอุ้ยดูทรงแล้ววันนี้เหมือนจะสุดที่ไม้พันสองหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะ ก็จะเล่นสัก กี่นาทีดิวไม่เกินสิบนาทีแล้วกันนะคุณผู้ชม มา ลุยครับลุย ว่ายังไง เออ โอ้โหเรียบร้อยสิบห้ารอบเงียบกริบ เงียบกริบเลยส้มมาหกร้อยดอกนี้โอ้โห ไปต่อจะโดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโดดแล้วครับโอเค มา โอ้โหแล้วเปิดด้วยก้อนทองมาเลยแบบนี้ ลุ้นหน่อยขอถุงเงินได้ไหม โอ้โหเรียบร้อยประทัด ได้หมดแหละมาดิ เอาไว้ก่อน <laughs> อะไรก็ได้ขอคูณสิบ โอ้โหย้ำมาที่ประทัดอีกหนึ่งรอบ โอ้ยก็ยังไม่ได้นะ ต่อไปเป็นตัวอะไรโอ้โหถุงเงินถุงเงินว่ายังไงถุงเงินว่ายังไงโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้ว่ะ โอ้โหอีหมาก้อนทองก็ได้เอาดิ ก้อนทองก็ได้ขอสามแถวโอ้โหเรียบร้อยกำลังจะขอสามตัวเลย เออ ให้สองตัวไป มาเท่าไหร่วะ สองหมื่น โอเคสองหมื่นเนาะ เรียบร้อยครับมา สองหมื่นแปดแล้ว ลุยต่อ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเราจะได้เล่นแล้วไม้แปดร้อยว่ายังไง เรียบร้อย เรียบร้อยโหปิดฉากด้วยส้มมาอีกหกร้อยครับ มาลุยต่อครับยังอยู่กันที่ไม้สี่ร้อยเนาะ มาดิก้อนทองมาอยู่ ก็มาเรื่อยๆนะก้อนทองอ่ะเออ มาเรียบร้อยครับสามหมื่นแบบนี้ได้เล่นไม้แปดร้อยสักที โอเค ลุย โอ้โหไม่โดดด้วยถ้าโดดบอกเลยนะจุกนะ ไม้แปดร้อยนะอืมดอกนี้ทองแดงมา หกพันสี่ร้อย แล้วจะโดดต่อหรือเปล่าไม่โดดนะหลอกไปหนึ่งรอบ เออ มาดิทองแดงมาอีกแปดร้อยครับ ว่ายังไงว่ายังไงซองแดงมาอีกพันหกอีกสิบรอบ เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหสภาพ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมรอบสุดท้ายว่ายังไงล่ะโอ้โห แม่งแดกกูไปหมื่นกว่าเพิ่งมาโดดรอบสุดท้าย มาตอนแรกเรามีสามหมื่นกว่านะคุณผู้ชม โหซองแดงจัดไปพี่วัวซองแดงจัดไปอือหือ เออเอาประทัดก็ได้มา ถูกถูกหน่อยแต่ก็ยังดีที่คูณสิบโอเค มาที่สองหมื่นสี่ครับเออ นี่ก็นี่นะก็ถือว่าบวกอยู่นะกดไปสามสิบรอบแม่งให้มันลุ้นรอบสุดท้าย มาสี่หมื่นแล้ว ลุยต่อยังอยู่กันที่ไม้แปดร้อยเนาะ อือหือยื้อนานว่ะไม่ถึงห้าด้วยโอ้โหพูดปุ๊บ เรียบร้อยถึงห้า ถึงห้าแล้วหรือเปล่าโอ้โหน่าจะถึงแหละ สองหมื่นแล้วอ่ะข้างล่างมีสามหมื่นเจ็ดอ่ะโอ้โห เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหยังไหลต่อสี่หมื่นยังไปต่อนะ เอ็ดเคโอ้โหได้เยอะจัดเลยว่ะสี่หมื่นแปดพัน กับก้อนทองกี่ก้อนวะเจ็ดก้อนไหม เจ็ดก้อนนะเออมา ขอเล่นไม้พันสองสามสิบรอบสักหน่อยแล้วกันนะ ทิ้งทวนไปทิ้งทวนไปอือหือก้อนทองไม่มา ทิ้งทวนไปหน่อยทิ้งทวนไปหน่อยจะถึงแสนหรือเปล่าวันนี้โอ้โหไม่โดดด้วย ต้องมาลุ้นก้อนทองแล้วแหละมาดอกนี้มาสี่พันแปดโอ้โหดอกนี้แตกนอกมาอีกหกหมื่นครับเอาดิ อู้ไม่ค่อยแตกนอกนานแล้วนะโอ้โหแล้วมาแตกนอกแบบ ไม้ใหญ่ด้วย โอ้โหหกหมื่นครับดอกนี้ สวยๆเลยเนาะ ขึ้นแสนเป็นที่เรียบร้อยครับผู้ชมมาอีกสิบแปดรอบครับอือหือพอจะมีแถมอีกไหม กดไป ปล่อยไหลไปอีกสิบรอบเผื่อมีแถมโอ้โหเชี่ยเกือบได้คูณสิบ มีแถมไหมอีกห้ารอบไม่มีแถมเลยเหรอถามจริงๆเถอะ เรียบร้อยโหแม่งไม่แถมเลยว่ะแม่งดูดยับเลยอีกสิบรอบเมื่อกี้ เออโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมเลื่อนไปกดให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ